สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมบิวเพชรยนต์นะฮะวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับ ห่างหายไป 2 วันนะครับ พอดีติดปล่อยรถนะคุณผู้ชมใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ รถออกรัวๆเลยนะก็เลยติดภารกิจนิดนึงวันนี้ว่างแล้วนะครับ มีโอกาสดีๆ มาถ่ายคลิปให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับ 1.9Z Prestige นะครับหรือ ZP นะคุณผู้ชมได้เป็นรถเกียร์ออโต้เลยนะครับเกียร์ออโต้ Highlander นะครับ Highlander ตัวยกสูงนะครับติดหลังคา Carryboy มาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มนะคุ้มเพราะอะไรนะครับคันนี้ไมล์แค่ 92,000 โลคุณผู้ชม ได้รถปี 18 ได้เกียร์ออโต้ได้หลังคา Carryboy ไปอีก สภาพรถคือเดิมทั้งคันนะครับต้องบอกเลยว่าเดิมทุกจุดนะครับตั้งแต่ล้อแม็ก โครงสร้างต่างๆนี่คือเดิมหมดเลยนะครับ 1.9Z Prestige นะครับเกียร์ออโต้ปี 2018 ราคาเราตั้งขายอยู่ที่ 519,000 บาท คุณผู้ชม 519,000 บาท ได้รถใหม่ไม่ถึงแสนได้รถปี 18 ได้รถเกียร์ออโต้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆ เดี๋ยวไปเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับไฟหน้าของคันนี้นะได้เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับมีไฟ Daytime Running Light LED ติดมาให้ด้วยแบบนี้นะครับสวยงามเลยนะฮะในกันชนแน่นอนว่ามีไฟตัดหมอกนะครับเป็นตัวยกสูงนะครับบันไดข้างมีนะฮะตัวยกสูงต้องมีบันไดข้างอยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชมรถกระบะนะครับ โฉมก็เป็นตัว 18 นะครับ เป็น All New D-Max ปี 18 นะครับ ได้เกียร์ออโต้ไปนะฮะข้างในเป็นเบาะน้ำตาลนะเดี๋ยวพาไปดูทีละจุดนะครับ เอาด้านหน้าก่อน กระจังหน้าเป็น 2 ชั้นแบบนี้นะครับ โครเมียม ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ มี Daylight นะฮะ Daytime Running Light นะครับ ไฟตัดหมอกมีติดมาให้ผิวพรรณสวยงามนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะ นี่กันชนแนบสนิทนะครับ เนี่ยบางๆนะครับ ไล่เคาะได้เลยนะครับ กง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 นะฮะสำหรับ กระจกมองข้างนะครับ ได้เป็นสีโครเมียมนะครับครอบโครเมียมมาแล้วก็ไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยนะครับ มือเปิดก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะฮะเหลี่ยมสันตัวรถเนี่ยคมชัดนะครับคุณผู้ชม คันนี้คุ้มเนาะนะฮะต้องบอกว่าคุ้มนะครับสำหรับช่วงสงกรานต์นี้นะฮะที่ใครกำลังมองหารถนะฮะไม่ต้องดาวน์นะครับคุณผู้ชมคันนี้ไม่ต้องดาวน์นะฮะฟรีดาวน์ได้นะครับไม่ต้องใช้เงินสักบาทออกรถเลยนะครับยอดจัดล้นๆสำหรับ D-Max 1.9Z Prestige ปี 18 เกียร์ออโต้คันนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมไปซื้อป้ายแดงนะกระบะนะฮะก็ต้องมีเงินดาวน์นะผมต้องบอกงี้นะครับไม่ได้พาดพิงนะฮะแต่ก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะกระบะคุณผู้ชมต้องวางเงินดาวน์อยู่แล้วนะครับอันเนี้ยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินสักบาทออกรถเลยมาแต่ตัวเลยนะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านก็รับรถกลับบ้านไปเลยนะครับเนี่ยสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเปิดประตูให้ดูก่อน สักหนึ่งบทเพลงนะครับขอบประตูต่างๆนะครับเดิมๆนะครับไม่มีแบบงานสีงานอะไรมานะครับสวยๆเดิมๆภายในเป็นเบาะสีน้ำตาลสวยๆที่ผมบอกไปเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นชัดๆฝั่งนี้ขออนุญาตเอาเป็น พวกหัวน็อตก่อนนะครับหัวน็อตเดิมๆหัวน็อตแก้มนะครับ ไล่มาเลย นะฮะเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับสบายใจได้นะฮะซื้อรถกับเพชรยนต์นะครับใครมาดูคลิปผมแรกๆนะยังไม่รู้จักเพชรยนต์ คือเต็นท์ไหนคือบริษัทไหนนะครับไปศึกษาก่อนนะครับลองไป search อินเทอร์เน็ตดูก่อนเพชรยนต์นะครับไม่เคยมีประวัติเสื่อมเสียอะไรทั้งสิ้นนะครับรถเนี่ยเดิมแท้ทุกคันนะครับไม่กลับไม่กอนะฮะโครงสร้างเดิมๆเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆนี่คมชัดเลยคันนี้นะครับกระบะหลังคาเคลลี่บอยติดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยคุ้มเลยนะครับไปติดข้างนอกเองหลังคาเคลลี่บอย น่าจะมีหมื่นนะครับหลังคาเคลลี่บอยตัวนี้น่าจะมีหมื่นยิ่ง4ประตูยิ่งแพงเลยแคปนี่อาจจะถูกหน่อยสำหรับหลังคาเคลลี่บอยนะครับ ประมาณนี้นะฮะตัว Z Prestige ติดอยู่ครบถ้วนโลโก้นะครับกล้องถอยมีมาให้นะครับ Z Prestige เนาะ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ นี่เลยไฟทงไฟท้ายสวยๆเดิมๆนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคงสภาพเดิมสวยเนียนกริบใครกำลังมองหารถกระบะเนาะเอาไปวิ่งงานหรือว่าจะวิ่งกลับบ้านช่วงสงกรานต์ขนของขนคนอะไรก็แล้วแต่นะครับคุ้มฟ้าคุ้มฝนเลยนะครับหลังคาแคลิบอยสวยสะอาดเลย นะให้ดูได้ทุกจุดนะครับของผมนะฮะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับได้หลังคาแคลิบอยติดแถมไปด้วยก็คุ้มเลย นะครับอย่างที่ผมแจ้งเลยนะคุ้มแน่นอนนะครับ นี่ นะครับ ประมาณนี้นะคุณผู้ชม สวยงาม ครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน โอเคนะฮะหลังคาเคลลี่บอยนะครับไฟเบรกตรงที่3นะพาไปวนดูฝั่งขวานะครับเหลี่ยมสันต่างๆคมชัดนะครับไม่มีบุบไม่มีบุ๋มสีเดิมๆกระบะท้ายนี่ไล่เคาะได้นะฮะกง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 อย่างนี้เลยนะครับบางๆนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีชนหนักมีความจมน้ำแน่นอนนะครับกระจกเดิมแท้ทุกบานโลโก้อีซูซุติดอยู่ครบถ้วนและคันนี้ก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับก็ได้ฟิล์มมืดๆกันแสงไปเลยนะฮะสำหรับใครที่จะเอาไปวิ่งงานนะครับวิ่งขนของอะไรต่างๆนะก็หลังคาเคลลี่บอยก็คุ้มฟ้าคุ้มฝนนะครับไม่ต้องไปติดเพิ่มเติมแล้วด้วยเนาะนะครับอ่ะมาดูแผงประตูก่อนสวยๆเลยนะครับแผงประตูแดชบอร์ดเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับวัสดุเนาะเป็นวัสดุพลาสติกขึ้นรูปนะครับตรงที่พักแขนเนี่ยได้เป็นหนังนะครับ <coughs> ขออภัยคุณผู้ชมได้เป็นหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับสวยๆงามๆแบบนี้แล้วเขาก็ตกแต่งลวดลายของสไตล์ D-Max เนาะตรงคาดตรงกิ๊บของประตูเนี่ยก็เป็นสีดำเงานะครับมือเปิดโครเมียมกระจกปรับขึ้นลงฝั่งขวาออโต้ได้ระบบ central lock มีให้หมดกระจกมองข้างเนี่ยเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะฮะเนื่องจากเป็นตัว 1.9 Z Prestige นะครับกระจกมองข้างเนี่ยเป็นไฟฟ้านะครับ 1.9 Z ธรรมดายังไม่ไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็น Prestige แล้วเป็นไฟฟ้านะครับประตูเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเห็นกลมๆคมๆแบบนี้เลยนี่มองผ่านกล้องนะคุณผู้ชมเห็นเม็ดอาร์คคมชัดขนาดนี้นะครับ สวยๆเดิมๆนะคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้ไปดูต่อกันส่วนของภายใน cab เปิดได้นะเป็น Space Cab นะครับ cab เปิดได้นะฮะภายในนะครับได้เป็นเบาะหนังนะฮะสีน้ำตาลนะครับสวยเลยตัว Prestige นะครับได้เป็นเบาะแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว 1.9Z ธรรมดายังไม่ได้เบาะสีน้ำตาลแบบนี้ไฮโซหรูหราแบบนี้แล้วคันนี้ราคา 519,000 คุณผู้ชม นะ แบบสวยจบเลยสวยแบบเจ็บๆเลยนะครับพวงมาลัย multifunction 2ข้างมี cruise control ติดมาให้ฝั่งขวานะครับสวยๆงามๆนะฮะจอ touch นะครับ จอ touch screen กล้องถอยมีให้เรียบร้อยนะฮะแอร์เป็นอนาล็อกนะครับหัวเกียร์เป็นออโต้ สวยๆเดิมๆนะครับหลังคาไม่มีฉีกขาดนะครับคันนี้ไมล์ 92,000 โลเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังด้วย นะครับสวยๆด้านหลังพนักพิงเป็นผ้านะครับแต่เบาะเนี่ยเป็นหนังนะครับคือมือแม่แรงเนี่ยจะอยู่ข้างหลังนี่ เปิดเบาะได้นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับหัวนงหัวน็อตต่างๆคงสภาพเดิมไว้หมดนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะ ใครลูกค้าผมท่านไหนที่ ซื้อกับผมไปแล้วนะครับแล้วดูคลิปนี้รบกวนช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะถ้าดูถึงนาทีนี้ที่พูดอยู่เนาะรบกวนคอมเมนต์ให้ผมหน่อยสิว่ารถเพชรยนต์ดีจริงไหมนะครับรถกระบะซื้อไปใครเคยมีปัญหาบ้างนะครับมาคอมเมนต์ให้ผมฟังหน่อยเนาะนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับเนื่องจาก ตัว Prestige เนี่ยเป็นกุญแจ smart keyless เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมได้เป็นปุ่ม push start นะครับอยู่ตรงนี้แค่เหยียบเบรกเท่านั้นและกดปุ่ม เสียงเครื่องยนต์นิ่งมากคุณผู้ชมนี่ผมเปิดประตูรถทิ้งไว้ด้วยนะให้คุณผู้ชมได้ยินเสียงเครื่องยนต์นะเสียงเครื่องยนต์นิ่งมากเงียบมากนะครับไมล์นะครับ 92,500 โลได้รถปี 18 ไมล์ 92,500 โลกับราคาเราขายที่ 519,000 ผมบอกเลยว่าคุ้มจริงนะครับจอเนี่ย touch screen ได้กล้องถอยอะลองนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างแอร์นะครับเนี่ยเปิดให้ดู นะฮะ ฟังเสียงแอร์นะได้ยินไหมได้ยินเสียงแอร์เนาะเนี่ยผ่านดูนะครับใช้ได้หมดนะครับประมาณนี้เลยนะฮะคุณผู้ชม ฝากด้วยนะครับคันนี้ใครสนใจรีบเลยรีบด่วนเลยนะครับคุ้มนะฮะไมล์ 92,000 ราคา 519,000 ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งาน นะครับ สวยแล้วก็คุ้มด้วยนะหลังคาแคลิบอยก็ติดมาให้เรียบร้อยนะฮะอะไรก็แล้วแต่ติดให้เรียบร้อยหมดเลย นะสวยๆเลยล้อแม็กเนี่ยเดิมๆนะครับตัว Prestige ได้ล้อแม็กแบบนี้ไป งดงามเลยคันนี้คุณผู้ชม นะฮะฝากด้วยนะครับใครสนใจรีบโทรมานะครับ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะ <coughs> ก็ลอง add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูเรื่องรายละเอียดการออกรถนะครับเรื่องอาชีพลองมาคุยกันก่อนนะครับยังไม่จบไม่เป็นไรสอบถามได้ผมไม่กัดนะครับคุยได้นะฮะ add ไลน์มาคุยได้สอบถามได้นะครับไม่ว่ากันนะเข้าใจอยู่ซื้อรถมันก็ต้องคิดมากต้องคิดเยอะ มาพูดคุยกันนะครับจะได้มั่นใจนะเพิ่มความมั่นใจนะครับบริษัทเพชรยนต์ก็ไม่ได้เล็กๆนะครับนี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับนี่แค่โรงเก็บรถที่3เท่านั้นนะครับเห็นมองเห็นไกลๆนู่นไหมคุณผู้ชมนะหลังคาไกลๆนั่นก็ของเพชรยนต์นะครับสาขาใหญ่นะฮะรถจอดอีก100-200 คันนะที่นี่ก็อีก100-200 คันนะครับ ฝากคุณผู้ชมไปด้วยเลยเดี๋ยวไปดูในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าต่อนะครับห้องเครื่องว่าเป็นไงนะครับเดี๋ยวไปชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะฮะสำหรับเครื่องยนต์นะครับแน่นอนนะฮะเป็น Isuzu DDI นะครับ 1.9 ลิตรนะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 1,900 ซีซีคุณผู้ชมได้เครื่องยนต์ ประหยัดนะถือว่าประหยัดนะสำหรับตัว 1.9 แล้วก็แรงด้วยนะครับไม่ได้น้อยหน้ารุ่นพี่อย่างตัว 3.0 นะ อะไรพวกนี้เลยนะครับระยะยาวได้นะครับประหยัดด้วยนะฮะสีแต้มมาร์กโรงงานต่างๆคุณผู้ชมอยู่ครบถ้วนเลยนะครับไม่มีคราบไหลเยิ้มของน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมออกมาให้เห็น นะฮะโครงสร้างเดิมๆนะครับจุดแต้มมาร์กโรงงานเครื่องเดิมๆเดินนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับหัวน็อตนะครับนี่คุณผู้ชมดูหัวน็อต หัวน็อตไม่เคยขยับนะครับนะฮะหัวน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับซีลด้านข้างเนี่ยเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้นะลองจิกดูนะครับเห็นไหมฮะเห็นรอยเล็บผมนะ เล็บจิกเข้าเลยเม็ดอาร์คนี่แบบนี้เลยเรียงตัวกันเป็นตับแบบนี้เลยนะครับแผงกันความร้อนเนี่ยสวยๆนะครับไม่ฉีกไม่ขาดไม่หลุดไม่ลุ่ยให้เห็นก็มีบ้างนะครับตามอายุการใช้งานไมล์60,000 กว่า ไมล์8ไมล์90,000 กว่านะครับมันก็มีเปิดบ้างนิดหน่อยนะครับตรงนี้ก็ต้องเข้าใจนะผม ตรงๆแบบนี้นะครับเห็นตรงไหนนะบอกตรงไหนมีก็มีนะครับสติกเกอร์ติดอยู่ครบถ้วนนะครับซีลด้านบน นะครับเล็บจิกเข้าแบบนี้เลยนะเป็นรอยเล็บเลยเห็นไหมฮะเป็นรอยเล็บเลยนะเล็บจิกเข้านะซีลนุ่มๆแบบนี้นะครับ เม็ดอาร์คนะครับเดิมๆนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นะฮะ เดิมๆนะครับหัวน็อตไม่เคยขยับนะครับโครงสร้างแก้มเป็นไงนะครับหัวน็อตแก้มเดิมๆนะครับไล่มาเลยนะครับเนี่ยหัวน็อตนะครับ นะฮะเดิมๆเลยไฟหน้านะครับไทยโคยโตะไฟหน้าเดิมแท้นะฮะไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนนะครับรถของทางเพชรยนต์ทุกคันนะฮะแต่มาร์กโรงงานต่างๆนะหัวน็อตให้ดูเลยนะครับให้ดูได้ทุกจุดนะครับ 519,000 บาทคุณผู้ชมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนใครกำลังหารถกระบะไว้ใช้งานเนาะ วิ่งงานก็ดีนะฮะวิ่งคนก็ดีนะครับ ซื้อไปใช้เป็นรถบ้านก็ดีนะครับ คันนี้เลยนะฮะ519,000 บาทครบจบในคันเดียวได้ปี 18 ปีใหม่ๆไปใช้งานได้ไมล์น้อยๆไมล์ไม่ถึงแสนนะครับได้หลังคาเคลลี่บอยไปอีกนะครับในราคา 519,000 บาทเลขไมล์ 92,000 โลคุ้มแน่นอนนะครับฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Isuzu D-Max นะครับ 1.9 Z Prestige นะครับปี 2018 เป็นรถเกียร์ออโต้ไมล์ 92,000 ราคาอยู่ที่ 519,000 บาทนะครับใครว่ายังไงก็โทรมานะครับตามเบอร์ที่ให้ไว้หน้าคลิปเลยนะฮะ085นะครับ536 6287 ผมบิวเพชรยนต์นะครับฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าแล้วจะหารถสวยๆเดิมๆดีๆมาให้รับชมกันต่อไปนะครับอยากได้คันไหนรุ่นไหนยังไงก็ถามมาแล้วกันถ้ายังไม่ถูกใจคันนี้นะครับทักมาได้เลยที่ LINE หรือว่าโทรมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ